โอเคครับผมวันนี้ผมมาแจกรหัสเกม Free Fire นะครับผมเออ อันนี้เป็นรหัสน้องผมมันให้ผมนะผมแต่ผมเอามาแจกต่อนะผม อ่ารหัสนี้ก็ เข้าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมก็เข้าไม่ได้มาเตะปากผมเลยโอเคไหมอ่า ทุกคน มาครับผมมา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 ใส่กันเลยครับผม โอเคครับผม ก็คัดลอกลิงก์นะครับผมผมได้คัดลอกลิงก์ไว้แล้วอ่ะเออ ก็วางเลยครับผมโอเค ด้านล่างก็จะหนึ่งหนึ่งสี่สี่สามสามนะครับหนึ่งหนึ่งสี่สี่สามสามประมาณนี้นะครับผม พิมพ์สองครั้งนะหนึ่งหนึ่งสี่สี่สามสามเนี่ยเออ ก็กดเข้าสู่แบบเลยนะครับผม คลิปนี้คลิปนี้ผมขอเออกี่ไลค์ดีวะ สักห้าไลค์ได้ไหมครับผม ถ้าผมได้ห้าไลค์คลิปหน้าผมมาแจกต่อนะ เออ แสดงว่าคลิปผม ก็ได้อยู่นะห้าไลค์อ่ะ ผมไม่เคยได้ถึงห้าไลค์อีกทีเลย โอเค ก็เพิ่งเริ่มเปิดช่องนะครับผมนี่ครับผมรหัส ก็ผมไม่ขอเข้าให้ดูนะครับผม ผม ก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมผมต้องใช้เฟซสีขาว เฟซสีฟ้าผมอ่ามัน login กับอืมอ่าเฟซหลักผมอ่ะเออ ก็ผมก็เลยเข้า เฟซสีขาวให้ดูนะผมก็ลองไปเข้ากันดูรหัสเวล สามเจ็ดนะผมก็ลองดูนะผม แต่ผมลืมมันมันมันมีนะอันนั้นด้วยนะครับผมหน้าน้องผมเนี่ยมันมีหมัดไฟด้วยนะเข้าไปดูไม่ใช่เออ ถ้าใครได้ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับผมฝากติดตามผมได้ไหมแล้วถ้าคุณได้เออ เจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวใครคลิปนี้ถึงห้าไลค์มาแจกอีกถ้าไม่ถึงก็ แจกเหมือนเดิมละโอเคเจอกันวัยรุ่น